สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคิดเพื่อชาติ ผมภกายเนเล่งอี้ผู้ช่วยปลัดกระทรวงพาณิชย์ นักศึกษาวปอ 67 หมู่วัว ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการคิดเพื่อชาติสัญจรนะครับ วันนี้เรามาที่งานแสดงสินค้านานาชาติ THAIFEX Anuga นะครับ ซึ่งจัดที่ Impact เมืองทองธานีทุกฮอลล์ครับ ในพิธีเปิดงาน THAIFEX Anuga ปีนี้นะครับ 2025 เนี่ยเราก็ได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านพิชัยนริศพันธ์นะครับ ได้ไปให้เกียรติมาเปิดงานอันยิ่งใหญ่นะครับ ก็มีผู้เข้าชมตอนนี้นะครับ 140 ประเทศนะครับ ร่วม 100,000 รายครับ และมีผู้ออกงานแสดงสินค้าเนี่ยมากกว่า 56 ประเทศนะครับ ก็เป็นงานที่น่าสนใจมาก แล้วก็เป็นงานที่จัดขึ้นทุกปีนะครับ ถ้าหากใครพลาดนะครับงานเนี่ยผมคิดว่าจะพลาดโอกาสได้เห็นแนวโน้มแล้วก็เทรนด์นะครับของสินค้าอาหารของทั้งโลกนี้นะครับไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกับท่านประสิทธิ์บุญดวงประเสริฐ ท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารบมจ.เครือเจริญโภคภัณฑ์อาหาร ในหัวข้อแนวทางอุตสาหกรรมส่งออกไทยปรับตัวกับการรับมือกำแพงภาษีของสหรัฐอย่างไรนะครับครับสวัสดีครับพี่ประสิทธิ์ครับครับและอีกท่านนะครับเราก็ได้รับ เกียรติจากน้องยีนนะครับจากมหาลัยหอการค้าปีที่ 2 เนื่องจากท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดของเราประสงค์นะฮะอยากจะให้คนรุ่นใหม่เข้ามามีส่วนร่วมในการคิดเพื่อชาติกับเราครับสวัสดีครับครับครับอันดับแรกเลยผมขออนุญาตถามพี่ประสิทธิ์นะครับในฐานะที่พี่ประสิทธิ์เป็นตัวแทนของภาคเอกชนไทยนะครับส่งออกสินค้าอาหารไทยไป หลายประเทศมากนะครับ ก็อยากจะทราบว่าแนวทางอุตสาหกรรมการส่งออกของไทยเนี่ยในฐานะที่ประเทศไทยรัฐบาลได้วาง position ไว้เป็นความมั่นคงทางอาหารของโลกเนี่ยนะครับพี่ประสิทธิ์มีมุมมองอย่างไรกับประเด็นนี้ครับ
ก็ต้องเรียนนะครับว่าเรื่องการความมั่นคงทางอาหารนะครับมันเป็นหนึ่งใน key topic ที่ใหญ่ที่สุดอันหนึ่งของการพูดคุยในเวทีของทั้งโลกเลยนะครับในอุตสาหกรรมนี้ก็เรื่องอาหารนะครับแล้วก็ความมั่นคงอาหารเนี่ยครับก็ผมสำหรับผมเองคิดว่าเนี่ยในช่วง10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยประเด็นเนี่ยได้รับความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆนะครับตั้งแต่เรื่องของเนื่องจากมันเกิดจากเรื่องของสภาพสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปความมั่นคงในการที่จะสร้างอาหารให้ได้ตามกาลและเวลาและช่วงเวลาเนี่ยมันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะมากรวมไปถึงในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องที่เป็น geopolitical มากขึ้น นะครับทำให้ supply chain ของอาหารเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับโดยเฉพาะยกตัวอย่างเช่นนะครับในกรณีที่เรื่องของรัสเซียยูเครนเนี่ยซึ่งทั้งสองประเทศเนี่ยก็ถือเป็นแหล่งวัตถุดิบขนาดใหญ่นะครับก็ส่งผลกระทบระบบ supply chain ต้นทุนอะไรพอสมควรในช่วงที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องความมั่นคงทางอาหารเนี่ยเดิมเนี่ยเป็นประเด็นที่อาจจะมีการพูดคุยไม่มากนักในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา แต่ในช่วง 3-4 ปีหลังค่อนข้างจะเป็น hot topic แต่เป็น hot topic เนี่ยของระดับรัฐบาลของหลาย ๆ ประเทศอย่างยิ่งครับยกตัวอย่างเช่นโควิดนะครับก็มีการว่าแต่ละประเทศงดการส่งออกอาหารบางชนิดเพื่อ make sure ว่าประเทศตัวเองเนี่ยมีเพียงพอแน่นอน แต่ก็จะมีบางประเทศที่พึ่งพิงอย่างสิงคโปร์นะครับสิงคโปร์เนี่ยพึ่งพิงอาหารเนี่ยจากประเทศรอบข้างเยอะมากโดยเฉพาะจากมาเลเซียนะครับจากไทยแลนด์ก็ส่วนหนึ่งนะครับสิงคโปร์เองก็เริ่มคิดมากเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงทางด้านอาหารเพียงแต่คนเราอยู่ประเทศไทยครับเรียนที่ตามตรงว่าคนไทยเนี่ยอาจจะเป็นคนที่โชคดีที่สุดคนหนึ่งในโลกนะครับเพราะว่าตัวประเทศเองเนี่ยอยู่ในภูมิภาคพื้นที่เนี่ยที่มีความสมบูรณ์อย่างยิ่งในการผลิตอาหารนั้นประเด็นเรื่องความมั่นคงทางอาหารเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยคนก็อาจจะให้ความสนใจเมื่อเปรียบเทียบประเทศอื่นนะครับน้อยกว่าหน่อยหนึ่ง
ใช่เลยครับ ก็ พี่เป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ของประเทศไทยนะครับผม เป็นที่รู้กันว่าส่งออกเป็นจำนวนมากแล้วก็รวมถึงไปลงทุนในต่างประเทศด้วยทีเนี้ย ในปัจจุบันเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ การ ตั้งกำแพงภาษีโดยเฉพาะอย่างยิ่งสหรัฐอเมริกาอยากจะทราบว่ามันมีผลกระทบอะไรกับธุรกิจของพี่บ้างนะครับ
ก็ CPF เองนะครับก็อาจจะมีความแตกต่างกับบริษัทอื่นบ้างนะครับเราเผอิญโชคดีว่าการส่งออกของ CPF นะครับไปที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีมูลค่าไม่เยอะประมาณแค่800ล้านบาทเท่านั้นเมื่อเทียบกับไซส์ของเรานะครับเผอิญสิ่งที่เราทำแตกต่างคือเรามีการลงทุนไปแล้วเรามีการไป acquire บริษัทที่มีสหรัฐอเมริกาเมื่อประมาณ10ปีที่แล้วนั้นเราก็เลยมีแหล่งผลิตอยู่ที่นั่นขายของอยู่ที่นั่นก็ผลกระทบเรื่องส่งออกก็ไม่มีแต่ก็มีผลกระทบกับตัวบริษัทเองบ้างที่สหรัฐอเมริกานะครับเพราะว่าวัตถุดิบเองเนี่ย sourcing local ส่วนใหญ่แต่ก็มีการซื้อจากประเทศอื่นก็อาจจะมีเรื่องของ tariff ในการ import เข้าไปเพื่อผลิตสินค้าที่อเมริกาขายในอเมริกา นะครับแล้วเราก็มีส่งออกไปแคนาดานิดหน่อยก็มี issue บ้างที่แคนาดา
นี่เป็นตัวอย่างที่ดีมากนะครับในการไปลงทุนในต่างประเทศแล้วก็ทำให้เกิด เขาเรียกว่าสร้างเศรษฐกิจของไทยในต่างประเทศในเวทีโลกในฐานะที่ พี่เป็นตัวแทนภาคเอกชนทั้งประเทศไทยที่ไปลงทุนในต่างประเทศต้องการที่จะให้ทางภาครัฐของเราเนี่ย สนับสนุนหรือช่วยเหลือ ภาคเอกชนประเด็นนี้อย่างไรบ้างนะครับ
ในมุมมองของผู้ทำธุรกิจโดยรวมนะครับผมคิดว่าเรื่อง tariff เนี่ยมันคงมี impact กับผู้ประกอบการในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็เรื่องเนี่ยมันคงมีความไม่แน่นอนต่อเนื่องกันไปอีกระยะเวลาหนึ่งนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายเนี่ย tariff structure จะออกมาในรูปแบบอย่างไรนะครับแล้วก็ในอัตราส่วนที่เท่าไหร่แต่ที่แน่ๆก็คือว่าผลกระทบขั้นต่ำเนี่ยก็คือ 10% แน่นอนประเทศไทยคงยังไม่อยู่ใน list ที่เป็น urgent กับทางสหรัฐอเมริกาอย่างไรก็ตามแต่ทุกคนโดนหมด นะครับก็เพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมก็คิดว่า ภาครัฐเองเนี่ยอาจจะต้องเข้ามาช่วยดูแลจากพื้นฐานเรื่องความเร่งด่วนก่อนที่เป็น short term นะครับเช่นผลกระทบที่เกิดขึ้นขั้นต่ำ 10% เนี่ยนะครับถ้ารัฐบาลจะเริ่มมองไปเลยว่าผลกระทบเนี่ยมันอยู่ประมาณสัก 20 แล้ว sector ที่รัฐบาลเนี่ยแต่ละ sector มันมีกี่ sector แล้วก็รัฐเนี่ยจะช่วยเข้าไปช่วยแก้ปัญหา short term problem ของเขาได้อย่างไร นะครับแน่นอน cost ที่เพิ่มขึ้นมาอีก 20% เนี่ยสำหรับทุกบริษัทเลยไม่ว่าจะเอกชนหรือไม่เอกชนก็ตามแต่เนี่ยมันเป็นยอดที่ค่อนข้างสูงมหาศาลซึ่งยากมากที่จะรับมือได้ถ้ารัฐเนี่ยครับไม่เข้ามาช่วยดูนะครับวิเคราะห์ลึกนิดนึงว่าผลกระทบ assume 20% นะครับจะช่วยยังไงบ้างเช่นเป็นเงินกู้พิเศษอัตราพิเศษหรือมีส่วนช่วยเข้าไป subsidy อะไรบางอย่างนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์พิเศษจริงๆที่จำเป็นต้องช่วยและรักษานะครับแล้วก็ต้องเรียนว่าอุตสาหกรรมเกษตรหรืออุตสาหกรรมอาหารนะครับในการส่งออกเองเนี่ยที่ผ่านมาก็ถือเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมหลักที่สำคัญในการสร้างชื่อเสียงดึงดูดนักท่องเที่ยวนักลงทุนเข้ามาเพราะนั้นรัฐบาลอาจจะต้อง short term อาจต้องเร่งแก้ปัญหาตัวนี้ medium to long term เนี่ยอาจจะต้องมาดูนิดนึงว่าเอ๊ะทำยังไงเนี่ยที่จะลดภาระต้นทุนในการผลิตของผู้ผลิตทั้งหลายนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มเกษตรให้มีต้นทุนที่แข่งขันมากยิ่งขึ้นทำยังไงที่จะต้องมาคิดแผนระยะยาวมากขึ้นจะเพิ่มประสิทธิภาพหรือเร่งกระบวนการพิเศษนะครับให้มี BOI เข้ามาเสริมในการลงทุนเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มเครื่องจักรหรืออะไรก็ตามแต่นะครับเพื่อลดค่าใช้จ่ายในการผลิตให้ได้
ครับก็เห็นด้วยนะครับเป็นสิ่งที่ภาครัฐจึงต้องเอาเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ soft loan เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำแล้วรวมถึงการให้ incentive ในการที่จะช่วยเหลือทางด้านต่างๆนะครับทีนี้ครับ ภาครัฐก็มีการเจรจากับรัฐต่อรัฐกันอยู่นะครับในขณะที่กำลังเจรจากันอยู่เนี่ยผมเข้าใจว่าความมั่นคงของประเทศไทยในระยะยาวนะฮะดูอย่างสิงคโปร์หรืออย่างประเทศญี่ปุ่นมีการส่งเสริมการลงทุนในต่างประเทศเยอะมากจะทำให้ เกิดความมั่นคงกับนักธุรกิจนะครับกับภาคเอกชนของไทยมากยิ่งขึ้นที่นี่ครับเท่าที่ผมทราบมาเนี่ย บริษัทของพี่เนี่ยเป็นบริษัทที่ใหญ่แล้วลงทุนในต่างประเทศมาเป็นระยะเวลานานแล้วนะครับที่ตั้งแต่ลงทุนมาเนี่ยมันมีปัญหาอุปสรรคหรือว่ามันมีข้อคิดยังไงว่าประเทศไทยควรจะต้องส่งเสริมให้นักธุรกิจไปลงทุนในต่างประเทศให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นเทรนด์ของโลกในปัจจุบันนี้ครับ
ครับก็ต้องเรียนว่าการลงทุนในต่างประเทศนะครับโดยหลักเนี่ยค่อนข้างยากกว่าการดำเนินธุรกิจในประเทศพอสมควรแต่เมื่อบริษัทไหนก็ตามแต่หรือใครก็ตามแต่ได้ทดลองทำไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นการสะสมประสบการณ์แล้วก็ผมคิดว่าสินค้าไทยแบรนด์ไทยเองเนี่ยก็มีชื่อเสียงที่ดีพอสมควรนะครับถ้าได้รับการส่งเสริมที่ดีนะครับก็มีโอกาสขยายในต่างประเทศได้อย่างยิ่งหลักการคร่าวๆนะครับสำหรับที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับก็คือ1ไปลงทุนประเทศไหนนะครับเราต้องคิดเริ่มต้นก่อนว่าทำไมเขาถึงอยากจะได้เราจะไปสร้างประโยชน์อะไรให้กับประเทศนั้นได้ก่อนหรือเปล่านะครับในภาษาของเราเรียกว่าหลักสามประโยชน์เราไปแล้วเขาได้ประโยชน์อะไรนะครับแล้วอันที่2เนี่ยตลาดเนี่ยมันใหญ่พอไหมถ้ามันตลาดใหญ่พอน่าสนใจไซส์มันเหมาะสมกับธุรกิจเราก็อยากจะได้รัฐบาลช่วยเหลือเช่นคนไหนนะที่จะเป็น partnership ที่ดีกับเรานะครับเพราะว่าการไปต่างประเทศเดี่ยวๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยค่อนข้างยากนะครับการที่มี partner ที่ดีที่น่าเชื่อถือ ที่มีวัฒนธรรมการทำงานเหมือนกันนะครับแต่บริษัทเองหลายๆบริษัทเนี่ยก็อาจจะยากที่ได้รับข้อมูล แต่ทางรัฐบาลเองไม่ว่าโดยภาพรวมหรือว่ากระทรวงพาณิชย์หรือกระทรวงต่างประเทศเองเนี่ยก็อาจจะสามารถช่วยแนะนำได้ในการหา partnership อีกมุมหนึ่งที่ประเทศน่าสนใจคิดคือเรามี BOI Support Thailand Thailand Only เราน่าจะมีคล้ายๆกันนะพี่ในมุม BOI ที่ส่งเสริมเรื่องการส่งขยายธุรกิจไปต่างประเทศ นะครับเพียงแต่เงื่อนไข BOI เพื่อการส่งเสริมไปทำธุรกิจในต่างประเทศเนี่ย condition เนี่ยอาจจะต้องปรับเปลี่ยนหน่อยหนึ่งให้มัน flexible กว่านั้น ก็อาจจะทำให้เกิดได้ง่ายยิ่งขึ้น ถ้าได้ BOI ด้วยเข้าไปเสริมด้วย รัฐบาลทำ partnership ให้ด้วย ส่วนตัวเองเอกชนเองก็ทำหน้าที่ในการไปดูตลาด ดูสภาพแวดล้อม ไปดูว่าสินค้าตัวเองจะ offer อะไรที่ดี ผมว่าไม่ยากนะครับ เพราะคนไทยโดยวัฒนธรรมเองเนี่ยก็เป็นคน nice เข้ากับคนง่าย พอจะไปบุกต่างประเทศเนี่ยนะครับจริงๆก็พอจะทำได้ เพราะตัวคนไทยเองหรือบริษัทไทยเองเนี่ยมี flexibility สูงพอสมควรอยู่แล้วครับ
เมื่อกี้สักครู่นี้พี่พูดมาเรื่อง BOI เรื่อง Outward Investment เนี่ย คือเมื่อเทปที่แล้วเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสไป นั่งสนทนากับ ท่านเลขา BOI พี่ปืนนะฮะวป67ของเราก็ได้ทราบมาว่าท่านเองก็มีนโยบายในการที่จะส่งเสริมนะครับให้ผู้ประกอบการไปลงทุนในต่างประเทศเช่นกันโดยมีกฎกติกาใหม่ๆซึ่งกำลัง ร่างแล้วก็น่าจะมีผลบังคับใช้เร็วๆนี้ก็เป็นแนวโน้มที่ดีนะครับของเอกชนไทยที่จะส่งเสริมการไปลงทุนในต่างประเทศโดยมีรัฐบาลดูแลแล้วก็หากมีอุปสรรคตรงไหนก็จะได้เข้าไปช่วยเหลือกันได้ในส่วนของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็มีสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศอยู่58สำนักงานก็เป็นตัวแทนของภาครัฐซึ่งเป็นทัพหน้าที่จะพาเอกชนบุกตลาดนะครับรวมถึงบุกการลงทุนด้วยนะครับคิดว่าน่าจะช่วยเหลือแล้วก็ตอบโจทย์พี่ประสิทธิ์ได้สักครู่นี้ที่บอกว่าต้องการตัวจริงเสียงจริงเดี๋ยวกลับมาขอถึงน้องยีนเพราะว่าน้องยีนเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่นะครับตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะท่านทรงวิทย์หนุนภักดีนะครับที่ต้องการให้คนรุ่นใหม่นะครับมาช่วยกันคิดเพื่อชาตินะครับเรียนเชิญน้องยีนนะครับ
ก็กราบสวัสดีพี่ประสิทธิ์อีกสักครั้งครับวันนี้ขออนุญาตเป็น feeling ประมาณว่าเด็กรุ่นใหม่ถามวัยเก่าแล้วกันคำถามแรกที่ผมอยากจะถามพี่ประสิทธิ์ครับก็คือณตอนนี้นะครับเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นเศรษฐกิจที่ทรงๆมาสักพักหนึ่งและทีนี้ครับหน้าที่ของเด็กรุ่นใหม่นะครับเขาต้องคิดนวัตกรรมอะไรสักอย่างเพื่อที่จะทำให้ตัวของธุรกิจหรือว่าตัวของสิ่งที่เขาทำอยู่นี่ครับสามารถมี unfair advantage แต่ทีนี้ครับการสร้างนวัตกรรมนะครับพี่ประสิทธิ์ครับมันไม่ได้ง่ายสำหรับเด็กรุ่นใหม่เสมอไปก็เลยอยากจะถามพี่ประสิทธิ์ว่าในมุมมองของพี่ประสิทธิ์เนี่ยครับเด็กรุ่นใหม่จะคิดนวัตกรรมออกมาได้เนี่ยมันมีวิธีหรือว่ามีอะไรที่สามารถสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่ได้บ้างครับ
ครับ ก็จะว่าตามตรงเด็กรุ่นใหม่ยุคนี้นะครับผมคิดว่าก็มีจุดได้เปรียบหลายเรื่อง
ครับผม
นะครับจุดที่ได้เปรียบมากที่สุดเลยก็คือการเข้าถึงแหล่งข้อมูล แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับการทำ innovation เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของมุมมอง แล้วก็ในมุมมองของคนแต่ละยุคเนี่ยมันก็ต่างกัน เด็กยุคใหม่ก็อาจจะมีมุมมองเรื่องราวต่างๆ ของกระบวนการในการทำงานธุรกิจนะที่แตกต่างกัน
ครับ
ซึ่งพอมามุมมองแตกต่างกันเนี่ยมันก็จะเกิด innovation ได้ เช่น ในการทำงานอย่างเงี้ยคนยุคเก่าก็คิดว่าทำนี้แหละดีละ นะครับแต่ถ้ายุคใหม่มองว่ามันควรจะเปลี่ยนวิธี แต่ต้องบอกคนเก่าทำแบบเก่าก็จะติดเรื่องเก่า อยู่ดีจะให้คิดเรื่องใหม่แต่มันยากนะครับถ้าเด็กยุคใหม่มองมาแล้วหามุมมองวิธีง่ายๆเลยก็ดูไอ้งานที่ทำกันอยู่เนี่ย structure มันสร้างโดยคนยุคเก่าเนี่ยเป็นยุคใหม่เข้ามาใช้บริการเนี่ย
ครับ
เฮ้ยมันมีปัญหาอะไร มันมีจุดอ่อนอะไร ผมคิดว่าเริ่มต้นแค่จากปัญหากับจุดอ่อน จาก system ที่คนรุ่นเก่าสร้างเอาไว้
ครับ
แล้วมี Data Information ในยุคนั้นนะไม่ได้ค่อยสมบูรณ์มากเหมือนยุคนี้ ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ง่ายจุดหนึ่งในการมองหา problem คืออะไร Facebook นี่ simple มาก ปัญหาแค่อยากจะ connect คนแค่นั้นเอง แค่ issue เดียวนะครับ
ครับ
เพราะเขาคิดว่าระบบที่มีอยู่มัน connect ไม่ดี แล้วเขาก็เรียนรู้เรื่องใหม่ๆขึ้นมา แต่คนที่สร้างระบบมันคนยุคเก่า เพียงแต่การ roll out ของเขาเนี่ยอาศัยเทคโนโลยีซึ่งยุคเก่าไม่มีนะฮะ ก็ไปทำแพลตฟอร์มขึ้นมาซึ่งเนี่ยการที่ได้เกิดขึ้นเพราะดู
ครับ
one problem แล้วก็มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับ ก็สร้างบริษัทโอ้ขนาดมหึมาขึ้นมาได้
คำถามต่อไปครับพี่ประสิทธิ์เมื่อกี้ผมสักครู่ได้ยินคำว่าครัวของโลกจากพี่ประสิทธิ์และทีนี้ครับผมอยากจะรู้ว่าจริงๆอ่ะคำว่าครัวของโลกเนี่ยมันอยู่มาหลายยุคหลายสมัยแล้ว
ครับ
แล้วก็เป็นหนึ่งในจุดแข็งของประเทศไทย
ใช่
ทีนี้ผมอยากจะถามพี่ประสิทธิ์ว่ามันมีโอกาสไหมครับที่ประเทศไทยจะเปลี่ยนจุดแข็งของตัวเองและสามารถที่จะไปแข่งขันในวิกฤตไม่ว่าจะเป็นสงครามภาวะโลกร้อนหรืออะไรต่างๆที่ประเทศไทยสามารถเป็นจุดแข็งได้มากกว่าครัวของโลกครับ
คือผมคิดว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยครับที่ประเทศไทยทำเนี่ยมันเป็นโชคดีที่
ครับ
จะเรียกว่าได้ given มา ก็คือได้มาเองก็คือครัวของโลกมันเกิดจากอาหารไทยที่อร่อย
ครับผม
นะครับเพราะอาหารอร่อยในโลกมันมีไม่กี่ประเทศเองที่คนนิยมทาน เพราะฉะนั้นด้วยอาหารไทยเองเนี่ยมันก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ยจริงๆมี baseline
ครับ
ของการสร้างแบรนด์เป็นครัวของโลกอยู่แล้วอันนี้จะต่อยอดยังไงเพิ่มขึ้นไป ครัวของโลกที่ดีขึ้นเนี่ยนะครับก็ตอนนี้ก็ต้องเรียนตามตรงในความคิดของผมเนี่ยนะฮะเรื่องสิ่งแวดล้อมต้องมากอบมาด้วยกัน มันต้องเป็นครัวของโลกที่รักโลกไปพร้อมๆกันด้วย เพราะฉะนั้นถ้าประเทศไทยเนี่ยซึ่งมี baseline ที่ได้เปรียบคนอื่นนะครับแล้วดึงเรื่องสิ่งแวดล้อมเข้ามานะครับมาช่วยในการยกระดับครัวไทยสู่ครัวโลกมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ยกระดับเอาเรื่องเทคโนโลยีเข้ามาช่วงเนี้ย5ปีหลังเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ย
ครับ
มัน available มากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง soft technology คือซอฟต์แวร์ต่างๆ หรือตัวฮาร์ดแวร์ที่เป็นดิจิทัลต่างๆ IoT system ตัว AI ต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วย นะครับก็จะทำให้ speed up ของครัวของโลกเนี่ยดีขึ้น นี่พอเราคิดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยก็อยู่ที่จุดตั้งต้นด้วยและตัวรัฐบาลเองนะครับต้องโปรโมทว่ามันต้องเป็นครัวของโลกที่เป็น
ครับ
sustainability แล้วก็เทรนด์ของโลกนี่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับคุณเรื่อง US tariff เรื่องคุณทำเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยเรื่องสิ่งแวดล้อมของโลกเนี่ยแต่ทั้งโลกเนี่ยเขาไปอยู่แล้ว
ครับ
นะครับมันเป็นเทรนด์ที่หยุดไม่ได้ และโชคดีอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า บริษัทในประเทศไทยนะครับคนไทยเนี่ยบริษัทใหญ่ๆทุกวันเนี่ยก็ต้องเรียนตามตรงว่าให้ความสำคัญอย่างยิ่ง
ครับ
ของเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับของเรื่อง sustainability นะครับเพียงแต่เรื่องเนี้ยถ้ามีการสนับสนุนเพิ่มเติมอีกนะครับแล้วก็เราเน้นเป็น strategy ของ country ไปเลยนะรัฐบาลยกประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อมขึ้นมาน่าจะทำให้ไทยได้เปรียบยิ่งขึ้น
ทีนี้ครับคือในประเทศไทยของเราเนี่ยครับมีหลายๆแบรนด์ที่ อยากให้คนเชื่อว่านี่ไม่ใช่แบรนด์ของไทยเช่นการตั้งชื่อเป็นเวญี่ปุ่นการตั้งชื่อเป็นแบบเวเกาหลีอะไรต่างๆนานาทีนี้ผมอยากถามในเมของพี่ประสิทธิ์ครับว่าทำไมชื่อแบรนด์ไทยถึงขายในไทยไม่ได้แต่กลับขายในต่างประเทศได้
โดยพื้นฐานเนี่ยผมเชื่อว่ามันมาจากเรื่องเทคโนโลยีเนื่องจากเรื่องเทคโนโลยีหลายอย่างเนี่ยประเทศไทยก็ import มาจากต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นพอคนที่ทำธุรกิจเนี่ยต้อง
ครับ
import ของเข้ามาเนี่ยก็รู้สึกว่าของที่ import จากต่างประเทศเครื่องจักรอุปกรณ์เนี่ยมันดีก็เลยมีความเชื่อในเรื่อง branding ของทางต่างประเทศ
อืม
นั่นในมุมมองคนไทยแต่ในมุมมองที่บอกว่าประเทศไทยเผอิญโชคดีได้ position เรื่องที่ดีเรื่อง food นะครับหลายประเทศเนี่ยคนต่างประเทศเนี่ยเขาก็นิยมเรื่อง food เรื่องอาหารเนี่ยก็ให้ค่าอาหารไทยมากยิ่งขึ้นแล้วค่าของอาหารไทยเนี่ยที่น่าสนใจมากคือในแต่ละประเทศเนี่ย
ครับ
เราจะติดนะครับ top food ปุ๊บเนี่ย
ครับ
เราจะติด top three เสมอเพียงแต่เราอยู่ one two หรือ three นั่นเองที่น่าประหลาดใจมากที่สุดนะครับนี่ครับที่อเมริกาเนี่ย Thai food เนี่ยยิ่งนานยิ่งกลายเป็นพรีเมียมพรีเมียมมากขึ้นนะเพราะที่อเมริกาเนี่ย Thai food เนี่ย rank แบบสูงมากแต่ถ้าในประเทศอื่นอาจจะอยู่อันดับ2บ้างอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
ก็แล้วแต่หรือประเทศอยู่อันดับ3แต่เราจะอยู่ประมาณ top three เสมอในมุมต่างประเทศ
ขอบคุณพี่ประสิทธิ์มากครับในฐานะที่ตอบในมุมมองของเอกชนและก็บริษัทต่างๆนะครับทีนี้ผมอยากจะถามพี่เนบ้างครับว่าในมุมมองของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยครับทำไมแบรนด์ไทยจึงขายในต่างประเทศได้แต่ว่ากลับขายคนไทยด้วยกันเองไม่ได้
ครับผมเรียนอย่างนี้นะครับ สินค้าไทยเกิดจากการที่ชาวต่างชาตินะครับเดินทางมาเยือนประเทศไทย
ครับผม
แล้วก็ได้มาชิมมากินมาชอบมากนะครับทีนี้การพัฒนาการของอาหารไทยเนี่ยมาการส่งเสริมของภาครัฐเองก็ตาม หรือการที่เราส่งเสริมให้เอกชนเนี่ยให้มี Food Security Food Safety อยู่ด้วยกันไปควบคู่กันไป ไม่ว่าจะมีตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็กตามร้านอาหารต่างๆ ที่เราให้ความมั่นใจกับผู้บริโภคว่าเป็น authentic ไทยแล้วก็สามารถที่จะมีรสชาติที่อร่อยนะครับเมื่อเขาเล่นลอง taste ของเรามันมี ingredient เยอะนะพี่ประสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นพวก herb ต่างๆ ซึ่ง herb ต่างๆนี้เราก็ส่งเสริมอีกว่ามันเป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นอาหารไทยเนี่ยทานอร่อยด้วย แล้วก็สุขภาพดีด้วยนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ ชาวต่างชาติชื่นชม แล้วก็นิยม ในสินค้าอาหารไทยครับ
ถือว่าเป็นคำถามส่งท้ายแล้วกันครับพี่เนและก็พี่ประสิทธิ์ครับผมอยากจะถามว่าในฐานะที่เด็กรุ่นใหม่เนี่ยครับเขาอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจอยากจะเป็นผู้ประกอบการหรือว่าอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองเนี่ยครับ ในมุมมองของกระทรวงและก็ภาคของเอกชนเนี่ยครับมีอะไรที่สามารถสนับสนุนเด็กเหล่านี้ได้บ้างตรงนี้มีอะไรเสริมไหมครับ
โอ้กระทรวงพาณิชย์เรามี มีมากมายเลยนะครับ มีตั้งแต่ปลุกปั้นนะครับ ตั้งแต่เริ่มทำธุรกิจเลย จนทำธุรกิจเสร็จแล้วก็ส่งออก ซึ่งครับเรามีโครงการหลายโครงการต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงการGen Z to be CEO นะครับ หรือจะเป็นโครงการที่กลุ่มน้องๆขึ้นมาตั้งแต่ยังเป็นนักศึกษานะครับ ผมขอพูดในแนวของการส่งออกนะครับ เพราะว่าการส่งออกเนี่ยมันมีกิจกรรมที่จะส่งเสริมเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมงานแสดงสินค้าอย่างวันนี้ ที่เรานำภาคเอกชนของไทยมาเข้าร่วมงานแสดงสินค้านะครับพี่ประสิทธิ์แล้วก็รวมถึงการจัด Trade Mission นะครับเป็นคณะผู้แทนการค้าไทยไปต่างประเทศนะครับเพื่อไปหาตลาดในต่างประเทศ แล้วก็รวมถึงการเชิญคณะผู้แทนการค้าต่างประเทศเข้ามาในประเทศไทย เพื่อเจรจาการค้ากับผู้ประกอบการในประเทศไทย สิ่งเหล่านี้เป็นการกระตุ้นนะฮะแล้วก็เป็นการหาโอกาสแล้วก็หาตลาดให้กับผู้ประกอบการไทยครับ
และในมุมมองของภาคเอกชนล่ะครับพี่ประสิทธิ์
ครับก็ในมุมของผมเชื่อว่าภาคเอกชนทั้งหมดนะครับรวมถึง CPF เองนะครับก็มองเรื่อง เด็กรุ่นใหม่ มองเรื่องสตาร์ทอัพเนี่ยเป็นหนึ่งใน Key Strategy โดยรวม ในองค์กรเราเองเนี่ยเราก็แยกออกมาเป็น 3-4 เรื่อง เรื่องแรกเราก็มีทีมที่ search เกี่ยวกับเรื่องสตาร์ทอัพที่มี potential ไหมนะครับจริงๆ มุมมองของเราเนี่ยคือเรามองกว้างทั้งในและต่างประเทศด้วยซ้ำที่เราอาจจะเข้าไปร่วมทุนในกิจกรรมบางอย่างถ้าเรื่องนั้นเนี่ยมาตอบโจทย์
ครับ
pain point บาง pain point หรือสร้าง need ใหม่ๆให้กับองค์กรได้เรื่องที่2เนี่ยเราเชื่อว่าสตาร์ทอัพเนี่ยเรื่อง innovation เรื่องแนวคิดใหม่ๆอย่างที่เมื่อกี้ผมได้พูดตอนต้นนะมันมีเรื่อง old model ของคนเก่าคิดไหมกับ
ครับ
new จากน้องๆรุ่นใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาในองค์กรเองเนี่ยเราก็ไปดูว่าโครงสร้างในองค์กรหน่วยงานไหนเนี่ยที่เราจะ spin off ออกมาเป็นทำสตาร์ทอัพเองได้ด้วยหรือเปล่านะครับส่วนที่3เองที่ตอนนี้เราทำเพิ่มเติมเนี่ยเราชื่อว่าโครงการเถ้าแก่น้อยโครงการเถ้าแก่น้อยเนี่ยจะเป็นโครงการที่รับนักศึกษาที่คัดเป็นพิเศษขึ้นมามากกว่ามาตรฐานปกติขององค์กรนะในการคัดก็จะเข้มข้นกว่า
ครับ ครับ
แล้วก็จะทำโครงการในองค์กรเองเพิ่มขึ้นมาต่างหากเป็นโครงการใหม่ๆแล้วให้น้องพวกนี้เข้ามาทำโครงการต่างๆโดยมีพี่ที่ทำงานอยู่แล้วเนี่ยเป็น supporter นะครับแต่โครงการนี้ก็จะมีความเข้มข้นในตัวมันเองในกระบวนการในการทำงานนะครับเพราะเราให้อิสระกับน้องๆเนี่ยในการเข้าร่วมโครงการเถ้าแก่เนี่ยค่อนข้างมากเป็นพิเศษมากกว่าระบบที่ทำ run อยู่ในปัจจุบันแล้วเราเชื่อว่าความคิดของน้องรุ่นใหม่ๆนะครับซึ่งองค์ความรู้ speed up ในเรื่องของการได้มาซึ่งข้อมูลเนี่ยการ access to technology เนี่ยก็จะดีกว่านะครับเราก็มีความเชื่อในเรื่องของคนรุ่นใหม่มากนะครับ
ขอขอบคุณพี่เนและก็พี่ประสิทธิ์มากครับ
ขอบคุณครับครับ
ก็หวังว่า คนรุ่นใหม่หลายๆคนครับจะได้รับความรู้จากทั้งภาคกระทรวงและก็ภาคของเอกชนนะครับก็เดี๋ยวจะต่อให้พี่เนแล้วกันครับ
ครับรายการคิดเพื่อชาติวันนี้นะครับได้รับข้อคิดดีๆจากทั้งพี่ประสิทธิ์นะครับซึ่งเป็นตัวแทนภาคเอกชนของประเทศไทยทั้งหมด แล้วก็น้องยีนนะครับเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ของเรานะครับ ก็สัปดาห์หน้านะครับคอยติดตามว่าเราจะมีอะไรมานำเสนอแก่ท่านผู้ชมใหม่นะครับ วันนี้เราทั้ง3คนขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ประสิทธิ์
ตอนนี้อยากจะให้กำลังใจผู้ประกอบการทุกท่านนะคะเพราะว่าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือว่าการดำเนินชีวิตนะคะทุกอย่างมันขึ้นกับสภาพจิตใจค่ะเราอย่าได้ไปตกใจหรือแพนิคกับเหตุการณ์ภายนอกให้มันมากนักนะคะก็คือตกใจได้ alert ได้นะคะแต่ว่าเราก็ต้องมีสติในการที่จะ ดำเนินธุรกิจต่อไปนะคะวิธีการที่จะทำได้รวดเร็วคือตอนนี้เนี่ยเรามี grace period อยู่ 90 วันที่เขายังไม่ขึ้นภาษีนะคะท่านผู้ประกอบการที่มีสต็อกสินค้าหรือรีบผลิตสินค้าได้ทันในช่วงนี้นะคะรีบจำหน่ายหรือขายออกไปให้ได้มากที่สุดนะคะเพื่อกักตุนกำไรจากยอดขายตรงนี้ไว้ก่อนเป็นอันดับแรกแล้วก็ต่อมาก็คือหลังจากนี้เนี่ยเราก็มีเงินเยียวยาให้ผู้ประกอบการนะคะเป็นเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำนะคะแล้วก็ไม่ต้องใช้สินทรัพย์ค้ำประกันนะคะเป็นอันนี้เป็นอีกมาตรการหนึ่งหรือมีมาตรการอื่นๆที่ต้องการคำแนะนำหรือเยียวยาตลาดใหม่ๆหรือต้องการช่องทางการจัดจำหน่ายใหม่ๆทั้งในและต่างประเทศนะคะเข้ามาในแอปพลิเคชัน SME Connect นะคะซึ่งในนั้นเนี่ยจะมีทุกอย่างยอมที่จะเคียงข้างผู้ประกอบการไทยในทุกมิติเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือเยียวยาฟื้นฟูหรือแก้ปัญหาต่างๆนะคะ พวกเราสสวยินดีที่จะช่วยเหลือและอยู่เคียงข้างผู้ประกอบการไทยไปตลอดเส้นทางธุรกิจค่ะ